ผมรู้นะครับว่าคนส่วนมากที่เล่น map Fisch ต้องการระบบตกปลาแบบ auto เหมือนกับ Fish It ผมเข้าใจดีครับ การที่ตกปลาใน map Fisch เนี่ยมันต้องมองจอตลอดเนาะต้องตั้งใจเล่น จะหันไปลอกแลกดูอะไรอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าเผลอนิดเดียวครับ ปลาดิ้นหลุดเบ็ด พอปลามันดิ้นหลุดเบ็ดนะครับ เราก็อดได้ปลา พอเราอดได้ปลาแล้วอะไรต่อครับ อดแดก พอเราอดแดกปลาแล้วเป็นอะไรต่อครับ เป็น skibidi พี่พี่มึงเลอะเทอะแล้วไอ้สัสแต่วันนี้พี่มีเทคนิคจะมาบอกนะครับทุกคน จะมาช่วยสานฝันให้ผู้เล่นแบบ Fisch นะครับ มีระบบตกปลาอัตโนมัติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยังไม่พอนะครับ ผมยังช่วยให้คุณสามารถตกปลาไปด้วย เปิดออโรราอัตโนมัติไปด้วย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบที่เราไม่ต้องเฝ้าจอเลย แต่ว่าผมจะต้องแนะนำให้พวกคุณรู้จักกับน้องใหม่คนนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเทคนิคที่ผมกำลังจะสอนพวกคุณนั้นล้วนแล้วเกี่ยวข้องกับน้องใหม่คนนี้ทั้งนั้นเลย ต้องให้น้องใหม่คนนี้ช่วยนะครับ และน้องใหม่คนนี้ก็คือ VSphone เป็นแอปเป็นแพลตฟอร์มระบบ cloud phone ที่เพิ่งมาเปิดในไทยนะครับ ถึงผมเรียกเขาว่าน้องใหม่ พี่ครับระบบ cloud phone นี้วัวถือโทรศัพท์ใช่ไหมครับ อันนั้นมันข่าววัวแล้วเว้ย ก็แอปพลิเคชัน VSphone นะครับ เหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมแนว AFK มากเลยนะครับ เพราะ VSphone เนี่ยมันเปรียบเสมือนกับเราเล่นเราเชื่อมต่อกับมือถือในต่างโลก แล้วมือถือเครื่องนั้นไม่มีวันดับแบตไม่มีหมด ถึงแม้ว่ามือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ VSphone เชื่อมต่อกับไอ้มือถือต่างโลกอันนั้นเนาะเราจะปิดเครื่อง หรือเครื่องมันดับไปเอง แบตหมดอะไรเงี้ยแต่มือถือในต่างโลกที่เราเชื่อมต่อนั้นยังทำงานอยู่ แม้ว่าคุณจะพังเครื่องคอมพิวเตอร์หรือมือถือของคุณ มันก็ยังทำงานอยู่ อันนี้ผมพูดจริงนะ เนี่ยผมถึงบอกไงว่า VSphone เหมาะกับการเอามาเล่นเกม AFK นะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดจอคอมพิวเตอร์หรือจอมือถือให้มันเปลืองไฟ และไม่ต้องเสี่ยงใช้งานเครื่องของเรา ให้มันทำงานหนักจนเสื่อมสภาพ แย่กว่านั้นหน่อยคือเครื่องคุณไหม้อะลดความเสี่ยงแล้วมาใช้ VSphone ดีกว่าเนาะอ่ะมาเข้าเรื่อง ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าเว็บ VSphone นะครับ จะมาหน้านี้ได้คุณก็แค่พิมพ์ใน Google ว่า VSphone นะครับ จะขึ้นมาอันแรกเลยนะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปผมก็ได้นะครับ ผมจะแปะไว้ให้อ่ามาดูตรงนี้นะครับ จะมีให้ติดตั้งบนแพลตฟอร์มต่างๆเลยนะครับ ก็จะมี Android Windows Google Play iOS Mac โอ เอส และตามด้วย Linux มาเดี๋ยวพี่จะพามาลองใช้กันเลยนะครับอ่าทุกคนสามารถใช้ VSphone บนเว็บได้ด้วยนะ ได้ทั้งคอมทั้งมือถือเลย ซึ่งพี่ถนัดใช้บนเว็บสุดแล้ว ฉะนั้นผมจะสาธิตการใช้บนเว็บให้ดูนะ อ่าไปกันต่อ ทุกคนกดที่เล่นเลยนะครับ อุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยนี่ น้องใหม่ให้เล่นฟรีด้วย อ่า ก็ให้ลงทะเบียนนะครับทุกคน แต่ว่ามันจะมีให้ลงทะเบียนแบบกูรูกูรู กับเฟซบุ๊กผมจะเลือกเป็น login กับกูรูกูรูแล้วกันอ่าตอนนี้ผมก็ทำการ login เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับอู้นี่ ทุกคนที่บอกว่าเล่นฟรีเมื่อกี้นะครับ คือเล่นฟรีสองชั่วโมงนะครับผมก็มาลองใช้กันดูนะ ถ้าถูกใจก็สามารถต่ออายุได้เลย อ่า ผมจะลองใช้ดู อ่า get it now อะไรนี่ การสั่งซื้อครั้งแรกลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหหวานเจี๊ยบ โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นแพ็คที่เขาแจกนะครับ เป็นระดับ เค วี ไอ พี แพ็คนี้น่าจะเล่น Roblox ได้หลาย map อยู่นะครับ อ่ากดดิ อือหือนี่ไง จอต่างโลกที่ผมบอกต้นคลิป อ่าทีนี้มาดูแพ็คของน้องใหม่นะครับผมมีอะไรบ้าง ก็จะมีอยู่ ห้า ระดับนะครับ มีตั้งแต่ วี ไอ พี จนไปถึง เอ็ม วี ไอ พี เลยนะครับ แต่ละแพ็กเกจของน้องใหม่นะครับ ก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าเหมาะกับ on เกมอะไร ดูจากช่องนี้เลยนะครับผม แต่ว่าผู้เล่นส่วนมากนะครับ จะเน้น AFK กับ Roblox กันใช่ไหมล่ะ สำหรับเกม Roblox นะครับ เค วี ไอ พี นี่ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าจะได้แค่บาง map นะครับ พวก map ที่เป็นดินน้ำมันอะ map ที่แบบข้อมูลน้อยๆหน่อย ภาพไม่สวยมากอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าแนะนำจริงๆนะครับ ก็ต้องเป็นแพ็คที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ จะมีประสิทธิโชคนะครับ เอ้ย ประสิทธิภาพ จะมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับผม เนี่ยจะมีแรม สิบหกจิก แม่งเยอะกว่ามือถือผมอีก แน่นอนว่าเข้าได้ทุก map อย่างราบรื่นแน่นอน อย่าง map Fisch ที่ผมกำลังจะสอนพวกคุณเนี่ย ผมก็แนะนำให้เป็นแพ็กเกจ เอ็กซ์ วี ไอ พี กับ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่า map นี้นะครับ มันใช้ข้อมูลเยอะมากเลย ภาพมันก็สวยด้วย ความละเอียดมันสูง ยิ่งเราจะเอาไปตกปลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ปลาจะต้องเต็มตัวเต็มกระเป๋าเราแน่ มันจะทำให้ lag ฉะนั้น สอง แพ็กเกจเนี่ยครับ มันจะเหมาะรับมือกับ map Fisch มาก เอามาดูในเรื่องราคา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมน้องใหม่มันถูกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยฮะ ราคานี้จริงเหรอน้องใหม่ ก็คือทุกคนแพ็กเกจสูงสุด แพ็กเกจสูงสุดแบบ สามสิบ วันเนาะ เพียงแค่ สาม สาม สี่ บาท ถูกกว่าชาวบ้านเขาเลย อ่าทุกคนผมจะลองจัดแพ็กเกจสูงสุดนะครับ เอ็ม วี ไอ พี ให้ทุกคนดูนะครับ เอาเป็นหนึ่งวันก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีการชำระแบบหลายช่องทางเลย แต่ที่ดีที่สุดนะครับ จะเป็น Wallet เลยนะครับ เพราะว่า Wallet เนี่ย คนเข้าถึงได้ง่ายที่สุดแล้ว คนเข้าถึงได้ง่ายที่สุดแล้ว โอเค ตอนนี้ผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ากดมาที่หน้าจอของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอมือถือจากต่างโลกนะครับ ที่เราใช้ VSPhone ในการเชื่อมต่อไปนะครับ อ่า อย่างแรกเลย ให้เราทำการเข้า Play Store ไปโหลดเกมที่เราต้องการ AFK นะครับ อ่า ก็การจะใช้งาน Google Play แต่ละครั้งนะครับ ก็จะต้องลงชื่อเข้าใช้นะ ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า และตอนนี้ก็ผมก็ลงชื่อเข้าใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการโหลด อาร์ โอ Block วัน อ่า พอเราโหลด อาร์ โอ Block วันได้แล้ว อย่าลืมนะครับว่าเราต้อง AFK ฉะนั้นเราต้องโหลด Auto Click ด้วย นี่พิมพ์ตามนี้เลย อ่า ทุกคนผมลืมแนะนำ เห็นแถบเครื่องมือดำๆตรงนี้ไหมครับ มันเปรียบเสมือนเครื่องมือของโทรศัพท์เลยนะครับ เนี่ยมีเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรเงี้ย เออ มันก็สะดวกดีนะ เดี๋ยวมีระบบพลิกจอด้วย ส่วนปุ่ม reboot เนี่ย ไว้ใช้ตอนที่แบบหน้าจอมือถือต่างโลกมันมีอาการค้างอะไรเงี้ย แล้วก็กด reboot เลยนะครับ แต่ถ้าใครเกะกะแถบสีดำตรงนี้สามารถกดเอาออกได้นะครับ โดยการกดที่วงกลมตรงนี้เลย เนี่ยมันก็จะย่อมาเป็นรูปแบบวงกลมแทนนะครับ ย้ายวงกลมไปตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้งานแบบเมื่อกี้ก็สามารถกดวงกลมได้เลยนะครับ หากจะเปลี่ยนกลับคืนเป็นแถบสีดำเมื่อกี้ก็กดตรงนี้นะครับ อ่าและแล้วก็มาถึงขั้นตอนการสอน AFK ตกปลานะครับ พร้อมกับเปิดออโรราอัตโนมัติไปด้วย ทุกคนก็ล็อกอิน อาร์ โอ Block วันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะเข้า map นะครับ ให้เราทำการกดแอป Auto Click ก่อนนะครับ ที่เราเพิ่งโหลดมา พอมันขึ้นอย่างนี้กดตกลงครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ กดอนุญาตครับ แล้วก็ย้อนกลับไปหน้า Auto Click เลยนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ทีนี้นะครับมาตั้งค่าปุ่มก่อนนะครับ นี่กดมาที่การตั้งค่าทั่วไปนะครับ ทุกคน แล้วก็ลดขนาดของปุ่มให้ต่ำสุดเลยนะครับ เพื่อที่มันจะไม่เกะกะมาก เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดที่แถบแดงๆตรงนี้นะครับทำให้สามารถ นี่มันจะเป็นการเรียกฟังก์ชันมาใช้ จากนั้นให้เราเข้า Roblox ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้า map Fisch อ่าทุกคนขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตั้งใจฟังนะ ถ้าคุณอยากจะตกปลาเฉยๆแบบไม่ต้องการเปิดออโรราอะไรเงี้ย ให้คุณกดที่ปุ่มลูกศรสีเหลืองตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะมาเป็นเส้นอย่างนี้ จากนั้นให้คุณลากเป็นแนวทะแยงเฉียงนะครับ แบบนี้เลยเอามาดูที่การตั้งค่าเวลานะครับ หากเบ็ดใครดีนะครับ ที่แบบหย่อนเบ็ดไปปุ๊บปลากินเบ็ดทันทีเงี้ย ให้คุณตั้งสัก สามพัน นะครับ แต่ถ้าแบบเบ็ดใครเนี่ยปลากินเบ็ดช้ามากเนี่ย แนะนำให้ตั้งสัก แปดเก้าพัน นะครับอ่าทุกคนดูผลลัพธ์นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตกปลาแบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมแนะนำนะครับ คนที่จะ AFK ตกปลาแบบนี้นะครับ ควรใช้เบ็ดที่มีหลอด control สูงนะครับ เนี่ยหลอดขาวๆตรงนี้เลย มันจะทำให้มีโอกาสตกได้ปลามากขึ้น มันจะมี Enchant ช่วยอยู่นะครับ เป็น Enchant Control ที่ช่วยทำให้หลอดสีขาวเพิ่มขึ้น แนะนำให้ไปหาทำกับเบ็ดดีๆนะครับ อ่าแต่ถ้าใครอยากตกปลาไปด้วยแล้วก็เปิดออโรราไปด้วยทำตามผมนะครับ อ่า ปุ่มแรกให้คุณกดตรงตัวบวกสีเขียวตรงนี้นะครับ เนี่ยปุ่มมันก็จะมาโผล่อยู่ตรงกลางนะครับ อ่าทุกคนลากปุ่มที่หนึ่งไปที่ออโรราของเรา อ่าทุกคนต้องตั้งค่าปุ่มทุกปุ่มเป็น หนึ่งพัน นะครับผม ปุ่มมันจะได้ไม่กดเร็วเกินไปจนมันเพี้ยนนะครับ ทีนี้กดเพิ่มปุ่มที่สองนะครับ แล้วก็ลากไปตรงที่ว่างของหน้าจอตรงไหนก็ได้นะครับ อ่าของผมจะขอเป็นกลางหน้าจอเลย แล้วก็ตั้งเป็น หนึ่งพัน เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มที่สามนะครับ ให้ลากมาที่โทเทมเร่งเวลานะครับ ของผมก็จะอยู่ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับ ปุ่มที่สี่ให้ลากไปที่หน้าจอที่ว่างเหมือนเดิมนะครับ กลางหน้าจอแบบผมก็ได้ แล้วก็ตั้งเป็น หนึ่งพัน เหมือนเดิม อ่าทุกคนมาที่ปุ่มที่ห้านะครับ ลากปุ่มที่ห้ามาที่เบ็ดของคุณนะครับ เนี่ยของผมก็จะอยู่ช่องแรกเลย แล้วก็ตั้งเป็น หนึ่งพัน นะครับ อ่าต่อไปปุ่มสุดท้ายให้กดลูกศรสีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากเป็นแนวทะแยงเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย ใครเบ็ดเร็วตั้ง สามพัน ใครเบ็ดช้าตั้งสัก เก้าพัน อ่าทีนี้มาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน หากเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ มันก็จะเปิดออโรราให้เองอัตโนมัติ แต่ถ้าหากมันเป็นช่วงตอนเช้านะครับ ตัวเราก็จะทำการเปิดโทเทมเร่งเวลาเป็นกลางคืน แล้วก็เปิดออโรราเองอัตโนมัติ นี่เป็นไงเฟี้ยวไหมฟาร์มได้สบายเลย AFK ตกปลาแล้วก็เปิดออโรราเองโดยอัตโนมัติ เข้า ไอ ดี มาอีกทีปลาดีๆเต็มกระเป๋าแน่ครับทุกคน สามารถประยุกต์ใช้กับ map อื่นๆได้ด้วยนะทุกคน ใครไม่มีเวลาเล่นเกมแต่อยากเล่นเกมนะครับ ก็สามารถใช้ VSphone ในการ AFK ได้นะครับทุกคน สนใจก็มาจัดได้เลย ผมจะให้ลิงก์ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย